ค่ะแม่ครู
สิบหก
M สิบหกกับ M สิบเก้า
ค่ะ
เออ
ค่ะ
เพราะว่าเราทักแม่สมพรมา แต่ว่าก็อย่าลืมเนาะเราเราอยากเน้นแม่สมพรนะย้ำได้ย้ำอะ
อืม แม่นแม่นแม่น
แต่เพียงแต่ว่าแม่สมพรบ่ได้
ครับผม
อืม
เออ
ต้องเอาไปนะ
อ่าคืองวดก่อนนี่เราว่าให้ค่าน้ำมันนางสมพรเก้าสิบห้าบาทมันออกเก้าหามันว่ามาหาเฮงตอนมาเองก็ยังนำมาทายอยู่เดียวตอนที่ขึ้นรถ
ครับผมตรงตรงตรงเลยเนาะ
อืม
ครับผม
อันผู้ว่าไทยเท่าไหร่ได้ก่อนค่าน้ำมัน เท่าไหร่ก็แม่หอมแม่วายเดียวเก้าสิบห้าก็เลยว่าไม่เลยออกเก้าหาว่า
แต่ว่า อ่าเพิ่นเพิ่นไปเก้าข้างง่ายๆ
จากวันนี้ก็ไหนแต่
เออ
เกาสิบห้า
อ๋อ้ เออ
อ่าเพิ่นไป
ก้าวเง่า
เก้า
เก
หมด
กษัตริย์
้า
อ่า
สมพรก็ไปนวดเอาสิบห้าแต่ว่าเก้าหาบ่เอา
เออ อ่า
อืม
บัดนี้ว่านี่บัดนี้ปู่ว่าเอาสินางสมพร
ค่ะ
เราสิบอกแขนๆก็บ่จัก
ครับผม
แม่นแม่น
เราว่าสมพรบ่เข้าใจหลายเราก็เลยเว้าเนาะมื้อเช้าเราก็เลยเว้าว่า
ค่ะ อืม
วันที่เก้าจำไว้เด้อนางสมพรวันที่เก้าให้แต่งขันหาขึ้นให้พ่อแต่พ่ออีนางสมพรเนี่ยนี่ว่าซั่น
ค่ะ
อืม
ครับผม
แต่งขันหาแต่ว่าเอาเงินใส่เก้าบาท
บัตร
ครับผม
ให้ใส่ค่ายเก้าบาท
มหาเฮงคือจะคล้ายคล้ายสูงแต่ว่า
อืม
คล้าย
มาเฮียงค่ายสูง
ค่ายสูงโอ้แม่กับเมืองตัวนี้
เออเราจำได้มาเฮียงคือค่ายสูง
เออ
ห้าเก้าสาม
แท้
โอ้
แม่เราจำได้ใช่ห้าเก้าสามนี่แม่พูดแล้วสื่ออะไรเลย
เออ เออ
อ่าแม่ครูหยิบแล้วนะ
ดิ แต่ยังว่าปูให้
ให้แต่งขันหาเราเงินใช้เก้าสามบาท
เออ อืม
เออโอ้แฟนพันธุ์แท้ที่นี่มาเอง
แฟนพันธุ์แท้คุณแม่เนี่ยเราติดตามเนาะทุกช็อตทุกช็อตได้แล้วสิได้สิเนาะ
อืมค่ะ
คุณแม่เราติดตามตลอด
บ่แน่บ่แน่พี่น้องอาจสิมาบนมาลางเด้อ
อืม
ห้าเก้าสาม
นี่ เห็นไหมแม่ครูได้ตรงไหม
เก้าห้าเก้า นะครับเนาะโอ้ย
อ่า
ได้ตรง
พี่น้อง
ห้า
ว่า
เอ้ย
ห้าเก้าสามนะคะ
จัดเลยบาทพี่
เออ
อืม
น้องเอ้ย
นี่ห้าเก้าสามเป็นว่าเจ๊แตงโมเห็นไหม
อ่าแคปภาพเจ๊แตงโม อ่า
ค่ะ
นั่นห้าเก้าสาม
ค่ะแคปภาพเอาเด้อค่ะเด้อพ่อแม่
อันนี้
ห้าเก้า
พี่น้อง
ก็หาสาม
สาม
ค่ะผู้ใดมักผู้ใดชอบกับ
เก้าด้วยค่ะเพราะว่าแม่ครูต้อง
อ้อ
แม่ครู
ซื้อกลับไว้กันตาย
ก็หยิบจับไว้ผู้ละใบสองใบเนาะค่ะเนาะค่ะ
วนเวียนไปเลยเนาะ
วันนี้แล้วก็ไปเน้นแม่สมพร
ครับผม
ขันห้าเงื่อนเก้าบาท
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปแล้วว่า
แม่น
ครับผม
ค่ะ
เออแต่พ่ออีนางสมพรนี่นี่เราว่า
ค่ะ
แต่ว่าค่ายค่ายทั่วโลกบาดนี่เราว่าค่าย
มีบ่เกี่ยว
ว่า
ทั่วโลกเนี่ยค่ายของมหาเฮงเนี่ยบาด
ใต้ทั่วโลก
อันนี้ต้อง
แล้วว่ามหาเฮงก็
อืม
ต้องถวายปู
คือกัน ให้แต่งขันหาคือ
ต้องต้องเชิญปูมาถวาย
แต่งขันหาคือแล้วเงินใส่เก้าเก้าสิบสามบาทนะ
ครับผม
ก็เป็นห้าเก้าสามแม่นบ่มหา
ครับ
ค่ะ
เฮง
ครับผม
อันนี้ไม่ใช่ตู้เย็นเลยนะ
อันนี้เพราะว่ามันไก่เด้มันดังไก่เออเดี๋ยวแม่เออเดี๋ยวสิให้เข้าใส่ตู้เย็นไว้
เอาไม่ใช่ตู้เย็นไว้ เอานี่หรอกอันนี้มันจะได้ใส่
เออจ้าอันนี้มันดังไก่
อืม
ของมหาเฮงแสดงว่าปูแล้วสิว่า
อืม
แสดงว่ามาหาเฮียงนี่เราเราเขียนมันว่า
อืม
แล้วอันวันนี้ปู่ก็สิว่ามันดังไกลมันไกลให้ลูกหลานได้นำกัน
ค่ะ
อืม
พิจารณาเบิ่งใน FC เด้อ
ครับ
นั่นล่ะพิจารณาดู บางเที่ยบางที่หามันแม่นเฮาก็หยิบจับไว้เฮาก็บ่ต้องเอาหลายหาเฮาบ่มีทุนหลายเนาะเฮาเอาหยิบไว้ใบสองใบเพื่อว่ามันมีโชค
ค่ะ
ครับ
รางวัลที่สี่ก็เป็นไปได้รางวัลที่สองก็อาจจะเป็นไปได้แม่นบ่
ครับผม
พร้อมกับรางวัลที่หนึ่งถือบ่แน่ผู้ว่างวดนี้คนสิมีรางวัลใหญ่อยู่
ค่ะ
สิได้รางวัลที่หนึ่งก็มีเด้อค่ะเด้อ
อืม
นั่นล่ะหยิบจับไว้เสี่ยงโชคไว้สร้างๆของวันที่สิบห้า
ค่ะ
ครับผม
วันที่สิบห้า
ซ่อมมือไว้ซ่อม
ห้าห้าเฮ็ดไหนครับผู้บอกตัวเก่าเฮ็ดไหนล่ะวันที่สิบห้ามาละวันสิบอกเป็นบ่ห้าเกิดบอกห้าเก้าสาม
เนาะครับเนาะ น่า
ค่ะ
มันสิซื้อได้บ่ล่ะแม่นบ่
ก็ถือว่า โอ้ยฟังซื่อๆ
เออ
เก็บละ
เนาะครับเนาะ
ดอกไม้ไปถวายปู่ดอกไม้
ค่ะ
ก็
หอม
ติดตาม
เออแม่สิขึ้นไปหาปู่เนาะ
ไปแล้วกัน เนาะครับเนาะ
ไปกันนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูน้ำหมายไปถวายด้วยกัน
ไปไปเออรอดูเดี๋ยว
เดี๋ยวไปบรรยากาศ
เนี่ยนี่ขึ้นไปถวายปู่จะเป็นงามเลยบ่
อ่าค่ะ นี่แหละผู้เพิ่นถวายไม้
สวยลายดอกมะลิเออมะลิ
นะเจ๊แตงโม
ดอกมะลิครับผม
สด
ค่ะ
มะลิสดเนี่ย
ค่ะ อาจารย์ยิ้มอย่าลืมถือช่วยคุณยายด้วยล่ะอาจารย์ยิ้ม
ด้วยใจนะครับ
อาจารย์เยี่ยมถือขึ้นด้วย
อย่าไปล้มนะ
ร่วมถวาย ทุกบุญทุกชาติทุกภพเออ ร่วมทางร่วมแปลงร่วมตลอดนะลูกเนาะ
นี่เด้อปูเด้อลูกถวายเด้อปูนี่เด้อ
เออ อันนี้มันร่วมถวายนะลูกเนาะเออบายถีเทพ
จ้า ใบสีเทพอันนั้นใบสีใส่บอกเบงใส่ผัวเด้อปูเด้อ
เออ ขันวักเวนชายขัว อันนี้เรียกว่าบายถีเทพ
จ้า จ้า
เหลือแต่บายถีคงอืมหาพอรับให้เราเด้อลูกเด้อให้มีโชคมีลาภมีโชคมีมาน
อืม ใบสี จ้าสาธุ ขอให้ลูกอยู่ไปน้ำ
ให้ทุกขภาพแข็งแรงนะลูกเด้อให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาเฮ็ดอีหยังบ่สมพ่อใดก็ให้ได้เฮ็ดอีหยังบ่สมพ่อมีก็ให้มีเออให้อยู่ดีไม่แห้ง
จ้า
อายุวันนะสุขะภาระอืม
สา
สาธ
ธุ
อายุยืนยาวได้เก้าสิบ
ุ อืม
เก้าปีนะลูกนะคุณน่ะ
อื
พ่อ
ม
สาธุ
ให้เก้าสิบเก้ามันถือว่าให้ฮอดรอดสิเก้าสิบเก้ากับข้อแห้งแล้วล่ะลูกอืม
สาธุ
อืมอย่าไปเอาหลายมันไปมากมากนะเก้าสิบเก้ากับข้อแห้งแล้วล่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ แต่เดี๋ยวนี้ก็เมื่อยแล้วนี่เนาะปูเนาะ
อืมแต่รักแปลกกับเมื่อยข้อแห้งแล้วล่ะแม่บอก
อืม จ้า
อืมเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่
แปดเก้าแล้วปู
อ้าเฮงเฮงเฮงค่ะแม่โอ
เห็น้ไหม
ปูก็ทักถามแม่นแท้โอ้
เอาหลักแล้วนี่หลักแปด
คุณแม่ โอ้สาธุค่ะ
เออเอาเก้าสิบเก้าก็พอนะลูก
อืม
จ้า
ถ้า
สาธุ
เก้าสิบเก้า
เอา พอเอาเก้าสิบแปดว่าได้ไปพอ
อืมเก้าสิบแปด
อืมเอาเก้าสิบแปดก็อยากลดอายุจากของจะว่าเอาล่ะเอามันคือว่าเก้าสิบเก้าถ้าเป็นไงหายมาแรงมันถูกว่าบอกนะลูกเนาะ
จ้ะแล้วก็ปู
เอาเก้าสิบเก้านั่นล่ะลูกอืม
จ้ะ
เฮ้อประเทศวายทีมารวมทางรวมถวาย เออ มาสักการะคุณครูบาอาจารย์นะลูกเนาะเออเป็นวันสำคัญ
จ้ะ
อืม
บ่ว่ามืออื่นลูกสิบ่ได้มา ลูกต้องมาจากมื้อนี้
อืม โรคหางดาวนี้อืม
จ้ะ
บารามีก็จะได้เกิดเร็วๆนี้แหละ อืมร่วมทางร่วมแปลงไปน้ำคันปัจจุปัจใจ
สาธุ
เออ ร่วมถวายร่วมทางอืมทั้งองค์ปูสังกระจายนะลูกเนาะพระสังกระจายก็ยังจ่ายไม่ถึงว้ายพระทักว่าไงอืม
สร้างหยังก็สร้างไปน้ำปูล่ะค่ะ จ้ะ ปูทำหยังก็ทำไปเลยปู ไปทำหยังก็ทำไปน้ำทำไปเรื่อยๆ
เออเฮ็ดหนังเฮ็ดน้ำละอีพ่อป้าเฮ็ดหนังเฮ็ดไปเมื่อว่าทานว่า
จ้ะ อืมบ่เจาะจง
เออ ไม่เจาะจงทักสิ่งทักอย่างเพราะว่าทำอะไรไปก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นบุญเหมือนกันนะลูกเนาะเออทางอีร่างราคือผ้าเฮ็ดผ้าทางแม่ครูว่าท่านว่าอื
จ้ะ อืม
แม่คู่เฝ้าทางนักอาช่างน้ำเหมือนมันหลังบุญร้ายช้ายเงาให้หอยให้แขนไปน้ำได้แล้วผมไม่บาปนะมึงผาดว่าเลยหลายขู่หลายคนนะลูกเนาะ
จ้ะ
เออลูกหลานพ่อกับว่ามันหน่อยๆดิทั่วบ้านทั่วเมืองอืมมาขอพรจากพ่อก็ร้ายขู่หลายคน วางเทื่อวางที่ผู้รับคนขอโชคขอราบขอโชคขอหมานว่าท่านถึงคิวพอกับว่าท่านจัดคิวใหายแล้วลูกเด้อ
ลูกฮอดคิวยังปู่ลูกฮอดคิวยัง
ใจเย็นเย็นๆใจเย็นเย็นๆ เอออีนั่งหลายได้เรียอยู่หยอดให้เรียอยู่ไรหยอดเอาเรื่อยบ่ได้แต่ว่าหันละหาเว่าหาว่าไรเออเอาสักคนว่าถือว่าถือหายอยู่แบบด้านแต่อายุบ่เนิ่นเลยค่ะอายุเก้าสิบเก้าปีก็เอาละอืม
สาธุ จ้ะ
เก้า
เออ ไปมาอะไรอยู่หรอก อืมไปมาอะไรอยู่นี่ เออเก้าสิบเก้าปี
ย่านลูกไปมาบ่ได้หั่นติ
เออหาว่าเกินนี่ว่าสิไปว่าไรมาว่าไร
มาบ่ได้ก็หยอดมาคือเก่าล่ะปู่
อืม เอาเก้าสิบเก้ากับพ่อละอายุจะไปเอาหลานเออมันสิได้ข้างขี่ข้างเนียวทันนี้
โหครับ
เอ้ยอย่าให้ปานนั้นเถอะปู่เอ้ย
การนั่นตัวมันข้างขี่ข้างเนียวก็สิอยากได้อยุติอายุหลายหลายรักถามเสียวอยู่ว่า
บ่
นั่นน่ะ เอารักท้องกับพ่อแล้วล่ะอืม
เอาหลักสอง
เอารักท้องกับพ่อแล้วล่ะเก้าสิบเก้ากับพ่อแล้วล่ะ
อยากได้แค่หลักสองบ่อยากได้หลักสามก็บ่อยากได้มันซื้อยาก
เออเอารักท้องน่ะนะลูกมันจังงานอืมแม่นวะมันจังไปง่ายว่าง่ายรักท้องกับพ่อข้ารักถามในไข่ขี่ข้างไงกินข้าวขี่กับของคุณร้ายกูรักคนเขามันว่าเป็นทาจะเอาจังทันเขาอืมรักถามว่าเป็นทาแบบเอารักท้องนี่ล่ะแม่นวะอืม
จ้ะ จ้ะ
รักท้องพ่อไปพ่อมาอะไรลูกรักท้องกะเอออายุเก้าสิบเก้าปีกับพ่อแห้งแล้วล่ะอืมถือว่าได้เฮ็ดบายผีมาถวายพอ ถือว่าบุญหลายสายเน่านะลูกเนาะพอกะให้พ่อลูกหลานนั่นล่ะ
สาธุ
ให้อายุมันความยืนนั่นล่ะพ่อกะอวยพ่อหายเก้าสิบเก้ากับพ่อละอายุพ่อว่านั่นน่ะ
จ้ะ เอาหลักสองที่ปู่หลักเก้าสิบเก้า
เออ เออเอารักสองเอารักสองจะเอารักสามข้ารักสามมันไปว่าไรหรอกลูกอืม
จ้ะ
มันหนักแล้วมันรักสาม
จ้ะ
พ่อว่ารักสองกับพ่อแห้งแล้วอืมพ่อไปพ่อมาไม่ละผู้บุญร้ายสายเน่ามันเป็นจังสี่วิ
ค่ะ
ขั้นมาพ่อก็ได้บอกอายุโอนนะว่า
จ้ะ ค่ะ
ขั้นบุญบ่หลายก็บอกอายุว่าได้
จ้ะ
อืมบอกได้กับว่าแก่จังจ้ะอืมคืออีนั่งนี่อีนั่งหลานนี่ว่าอีนั่งบ่ายสีพอนี่ว่าอืมมาผู้เดียวดูดูอืมเฮ็ดถวายพอเท่าพอเออว่าสั่งเออก็บอกได้ง่ายๆนี่ละอายุก็ได้แม่งว่า
อือ จ้ะ
อายุเป็นเพียงตัวเลขจำไว้นะลูก
จ้ะ
อายุเป็นเพียงตัวเลข
ค่ะ
แต่คนคู่มือนี่ว่าท่านเฒ่าได้แก่เด้เป็นเพียงตัวเลขคำว่าเก่าที่เก่านี่เป็นเพียงตัวเลขซื่อๆ
จ้ะ
อืมมันเป็นจังทานไร โอ้ยอายุเก้าสิบเก้าคือว่าเฒ่าเนาพออายุแปดสิบเก้ากับว่าท่านเฒ่าว่าท่านอีน่าป่าพอเออสมัยคู่มือเนี่ยมันบ่เฒ่ายังว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข
โอ้วงดนตรี
จำไว้แล้วอยู่ต้อง
ครับไป
จิตใจมันดีเด้เนาะปู่เนาะ
ครับดนตรีหอมหอมติดต่อไว้
เออมันเป็นทางทางหลักจิตใจดี
หลายที่สอน
อยากเทศอยากทางพอมีความสุขทั้งใจว่าจังว่าได้เงินอีพอเบากับมีความสุขทั้งใจแต่พอไม่แห้งว่าจังได้เงินอีพอเบา
จ้ะ ก็หัวเราะอยู่แล้วปู่
เออเป็นคติเท่าซ้อนใจให้ลูกให้ร้านผู้เกิดใหม่ไงรุ่งได้หูจักว่าคุณคุณโทษมันมาลูกอืม
จ้ะ
น่าหนาผู้นักคนว่าหูจักคุณพ่อคุณแม่มาลูกเนาะเออพ่อแม่เรียกมาเพื่อสิไงผุนนี้ อยากได้แต่มุ่นพ่อมุ่นแม่ค่ะนี่ ตายไหนเนาะอีพออีแม่สิตายมาตายมาหรือมันชื่อกลุ่มว่าจันว่าอืม
ลูกว่ามุนผู้ใดมาปู่
อืมมันเป็นจังทางจ้ะลูก
หาเอาเลย
ดีแล้วลูกดีแต่ห้าเฮ็ดได้ทำได้นะลูกเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ผู้บางคนก็คิดว่าได้หรอกลูกอืมผ่านพอผ่านแม่เห็นว่าผีแกเข้าหมอนรกกับไปอยู่ในคุกน่ะแล้วหมอนรกแม่นว่า
จ้ะ จ้ะ
เออพ่อแม่เฮ็ดเฮี้ยนให้ลูกดี ทางให้ลูกดีว่าซั่น อยู่ในห้องนี่พอเอ้ยเพิ่งพัดลมเพิ่งแอร์ว่ามักจังไรจักไปมักอยู่ในคุกว่าทางว่าไม่เป็นอีหลีหรือแมงว่าลูกมันวิ่งข่าวว่ะร้ายผู้ร้ายคนดูดิพ่อแม่เฮ็ดถวันให้ดูจะของอยากอยู่ในนรกเปรียบเทียบง่ายๆกับคือจังถือขนาดว่าท่านตายนะ
จ้ะ จ้ะ
น้ำตกหมอนรกเราได้ขอบข้ามว่าลืมพอลืมแม่ตัวพอตัวแม่เอาเงินข้ามไปเฮ็ดทางบ่ดี ไปค่าเราเรียนพ่อเสียค่าเทอมไปคืออีหยังมึงยาบ้าบอกเขาว่า อืมมันเป็นจังทางเลยสิ่งไหนบ่รักบ่ดีให้มันขอกง่ำจากของ เขาเรียกว่าพญามารพญามารคอดหัวดู อืมทุกมื้อนี้ให้จังไรกับว่าคืนว่าเกิดเพราะว่ามีพญามารคมข้อไว้อืมที่ไปทางที่มีกับคมไว้อืมพ่อแม่วะไปลูกไปบุรักทำไมอืม ว่าสิไปเบือรอเอาเงินพอเงินแม่น่ะแพ้แล้วแพ้พญามารพญามารกับผ้าไปแม่นวะ
จ้ะ
ตัวเอาเงินพอเงินแม่ไปเฮ็ดแน่ว่ารักว่าดิตัวไปละตกนรกละบ้านไม่คือตำรวจจับบาทอืมก็ไปอยุ่ในนรกนั่นแหละว่ะนรกก็คือคุกนั่นวะ
จ้ะ
เออสวรรค์พอแม่ถางไว้หายดำสวรรค์ไม่ม่านก็คือเฮี้ยนคือท่านมันว่าบุ
จ้ะ
มีห้องแอร์เย็นๆเปิดพัดลมเย็นๆมีตู้เย็นอยากกินอะไรเปิดกินในเราไม่ได้ อืมนั่นแหละคือสวรรค์แต่นรกคืออะไรนรกคืออยู่ในคุกอืมอยากกินนั้นก็ว่าได้กินต้องกินเป็นเวลาแม่ว่าผู้รักคนเอาโชว์ตวนมัดขามัดแขนไว้รากไปขนาดว่าท่านตายนั่นล่ะอายุในนรกแล้วอืมเป็นจังหัน
จ้ะ
คนลืมพอลืมแม่คนว่ามีทิ้งไม่ทำได้มกได้ไงตีหัวหมาดาแม่เต็กอืม เป็นไปทั่วที่ทั่วแหล่งอืมเป็นนักเล่นหัวใหม่ฮะขารั่นฟันแท่งกันอืมกับอายุไม่คุกเขารางถูไว้ไม่หลุดอืม
ค่ะ
ตัวเป็นคนใจเป็นสัตว์ก็ไม่ใจเป็นสัตว์คำว่าใจเป็นสัตว์อืมโรคโม่โทษฉันว่าหูจักว่าคุณคุ้มโทษอืมหาขารั่นฟันแท่งปนตีเขาเขาได้หลุดอืม
ค่ะ
ขาคมขืนกับยังมันขืนใจเขาว่าอืมบาปมาหันเขาหลุดแล้ว